ว่าก็ขายได้อยู่นะพ่อเนาะ
งัวก็หลายอยู่ดอกมันหลายงัวผู
โอ้มื้อนี้หลายงัวผูบ่พ่อ
แม่น
นี่
เอามา13ตัว
ขายหมดแล้ว
ขายนั่งอยู่ตัวเดียวนี่แหละ
ป๊าด10
ลูกไฟซื้อเลยมาได้ถือก็เลยขายถือก็เลยขายได้
จ้ะ โอ้ซื้อถือก็เลยขายถือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธที่10พฤษภาคม พศ 2566 นะคะเช้านี้พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ตลาดบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามคือเก่าค่ะ แต่ว่ามื้อนี้อยากสิมาสายจักหน่อยนะคะ มาเนี่ยค่ะ7โมงกว่า8เกือบจะ8โมงแล้วค่ะ7โมง40กว่าๆแล้วนะคะ แต่ว่างัวก็ยังหลายอยู่ค่ะ อาจจะบางตาหน่อยนึงแต่ก็หลาย แต่ว่าสำหรับ ผู้ใดที่อยากจะนำงัวมาขายอยู่ตลาดบ้านหันเฮานี่ก็สามารถที่จะ นำงัวมาขายได้หรือว่าถ้าบ่สะดวกมากก็มาฟังราคานำกันค่ะ มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อขาย มาเบิ่งราคาหน้าตลาดเนาะค่ะว่าบรรยากาศการซื้อขายกับราคาหน้าตลาดสิเป็นจั่งใด ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ถ้าเข้ามาแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลยค่ะ
หมื่นฉันแรก14,000
โอ้อันนี้40,000
ครับ
อันนี้ 14,000
เขาขายแล้วเดี๋ยวขายแล้วละ
โอ้อันนี้ขายแล้ว
ขายแล้ว40,000แล้ว
ขายแล้วจุงไว้เพิ่นซื้อๆอันงัวโค้ง
เราไปเลี้ยง ครับ ตอนนี้14 14,000
14,000
ยังบ้านขายตัวนี้ขายก็จะเลี้ยงแล้ว
โอ้ย มันคือจอยเห็นนะ
40,000 ครับมันอันหัวขาดสารอาหารขาดอันนั้นคือ
งัวขาสั้น
เพื่อหาไปกินตัวปลาโอ้ยเจ็บบุรุษพุ่นอีก
งัว14,000นะคะงัวโค้งเขาเอิ้นบ่แม่นบ่พ่อ
งอโคมงอโคม
งัวโค้ง
อันนี้ขายแล้ว 40,000
อันนี้ขาย40,000แล้วพอมาจากโตมื้อนี้
เอามา14 15ตัวครับ
ขายหมดแล้ว
เหลือตัวนี้ละเหลือ4ตัว
เหลือ4ตัวมา14 15 ตัว
ตัวนี้ขายได้เหลือ3ตัว
โอ้เหลือ3ตัว เอามา14 15ตัวเหลือ3ตัวงัวมาแตะไสเนาะพ่อ
ละเอียดครับ
ร้อยเอ็ดจัตุบ่
แมนครับ
โอ้ งัวมาจากร้อยเอ็ดจัตุนะคะมา14 15ตัวขายเหลือ3ตัว4ตัว3ตัวพ่อแม่นี่ก็ขายแล้วโอ้ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อ
ขายแล้ว ครับผม
นี่จัง นี่มีแต่งัวผู โอ้งัวหลายงัวส่วนหลายมื้อนี้มีงัวแต่ว่าเป็นงัวผูนะคะเพิ่นว่า บรรยากาศซื้อขายกัน เดี๋ยวถามพอแล้วเพราะว่าเปิดไปเท่าไหร่นี่
โอ้ขายเพิ่นแล้ว
โอ้ขายแล้วจูงไว้
เพิ่นบอกลุงมา
โอ้ ขายหมดแล้วนะคะนี่แสดงว่ามื้อนี้ตลาดงัวโอเค
ขายพอดีดอกเที่ยวดีอยู่บ่ได้กำไรปะ
โอ้
มันราคาบ่
<laughs> จังใดเหือขายบ่ดีดอกแต่ดีดอกได้กำไร ขายราคาถือบ่พอกำไรอยู่แต่ว่าบ่หลายแม่นบ่
33,000
คู่นี่นะ โอ้คู่นี้3 มือ 3ขายไปแล้วจูงไว้ให้เพิ่น
เนี่ยสิจุงมาสุด
จองมาขึ้นรถให้เพิ่นป๊า
เพิ่นเอารถไปทางนี้
ดเนาะ อ๋อ
ขั้นนี้ขั้นนี้
นี่บอก โอ้จูงมาไหวเพิ่นขายแล้วคู่ละ33นะพ่อเนาะ ขอบคุณหลายๆแล้วค่ะพ่อ7:40ฝนก็ตก ฝนตกนะคะเมื่อคืน อุ้ย ป้าบรรยากาศ
ตกทีเดียวนี่หลัง
โอ้ย สวัสดีค่ะ
เขาเจ้า
เปิดไปเท่าไดนี่จ้า เปิดไปเท่าไดค่ะ
เปิดไป35,000ครับผม
ท้องว่างบ่ค่ะ
ผสมแล้ว
ล้อหลอบผสมยังไหวค่ะ
เทียบ31
ป้าผสมเทียบ31ลูกที่เท่าไดแล้วค่ะนี่ลูกกระทบเลยเนาะ
ลูกที่สองสิมาครับ
ลูกที่สองสิมาเดี๋ยวโอ้ลูก ฝนตกเนาะ แสดงว่าตกแห้งเติบเลยนะอู้ แชะ ลูกที่สองสิมานี่เป็นบ่ค่ะ งวดสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่คะนี่145โอ้ เครื่องยังสีเขาเอิ่นเครื่องอมหรือเครื่องดำค่ะพ่วงหางนะคะ เครื่องอมนะคะ พ่วงหางยาวๆกกขาใหญ่ๆค่ะโค้งสร้างดีนะคะงวดตัวนี้ สีเขาเอิ่นสีหยังค่ะพี่นี่ คะ สีขาวเปลือกหรือสีนวล ค่ะสูงประมาณ145บวกอยู่เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ประกันตำนี้ว่ามีตำนี้จากแนว
ประกันตำหนิว่ามีตำหนิจากแนวเนาะลูกที่สองในทองผสมแล้วรอบพันรอบเนาะใบหลอดครบเนาะพี่เนาะ ฝากเบอร์โทรนะพี่
093
093ค่ะ
098
098ค่ะ
3770ครับ
3770ค่ะพี่ยังเนาะค่ะ
ต่อยครับ101
พี่ต้อย101ส่งกี่กิโลพี่
150 โลขึ้นครับ
150 โลเกินต่อรองได้เยอะเนาะราคานี่ เลยสนุกสนใจโทรหาพี่ต้อยงัวอยู่101นะคะ งัวแม่ทองผสมแล้วรอบพานรอบนะคะนี่เบิ้งค่ะพ่วงหางเงี้ยวๆจดดินเลยเครื่องเหลืองอมค่ะถ่ายใหญ่ๆโค้งสร้างดีอยู่ค่ะ ว่ามีตำหนิจากการเพิ่นประกันตำหนินะคะพี่ต้อยขอบคุณหลายๆค่ะ ไปต่อตัวหนึ่งไหม แชะนะคะยากยากในจังหน่อย สวัสดีค่ะ สาวน้อยนี่เปิดไว้เท่าใดค่ะ
ไปเศร้าเก้า29,000
29,000สาวจักเดือนจักปีแล้วเนาะ
ก็ ที่
ส้นปีบ่
ต้นปีนี่แหละ
ส้นปีค่ะ กระดานหลังตรงๆหนังหนาๆสีเม็ดข้าวเปลือกนะคะ ตัวนี้เครื่องเหลืองอมค่ะขาใหญ่ๆถ่ายใหญ่ๆค่ะ เบิ้งเดี๋ยวที่ยางเบิ้งอ้อมๆให้เบิ้งนะคะเบิ้งเนื้อหนังหนังหนาอยู่นะคะแต่สีแล้วสีบ่ทันได้เขาปานใดแต่ว่าเนื้อหนังดีราคากะพอฟังเนาะ พอฝากเบอร์โทรหน่อยจ้ะสูงอยู่ประมาณ 103 095ค่ะ
095 214
214ค่ะ
8429
8429นะคะ พ่อยังค่ะ
พอต้องสา
งัวอยู่ไสพ่อ
อยู่จังหัน
จังหารร้อยเอ็ดเฮานะคะเลยสนอกสนใจโทรหาพ่อท้องสาพ่อมือนี้งัวมาจากโต
ออกมาสองตัวขายตัวหนึ่ง
ขายแล้วตัวหนึ่งแล้วแสดงว่ามือเศร้าคนหลายบ่ค่ะพ่อ
คนกับว่าหลายกับพ่อนี่แหละพ่อกันเนี่ย
โอ้มือเศร้าแสดงว่ามือเศร้าคนบ่หลายฝนตกเนาะ
เออ
คนบ่หลาย
คนว่าหลาย
งัวกับบ่หลายแต่ว่าก็ขายได้อยู่นะพ่อเนาะ
งัวก็หลายอยู่ดอกมันหลายงัวปู
โอ้มือนี้หลายงัวผูบ่พ่อ
แม่น
โอ้หลายงัวผูบ่อันกระส่วนหลายก็สิเป็นนายห่างเขาแต่นายห่างกับเขาหลายคือเก่าเนาะเพราะหนูเห็นรถนายห่างหลาย
ไปก่อน
เพราะว่ามือนี้หนูเห็นรถนายห่างหลายอยู่
เออ
นายห่างกับหลายคือเก่าแต่ว่ามือนี้ตลาดเขาเป็นหลายงัวผูเนาะพ่อเนาะ
แม่น
พ่อขอบคุณหลายๆเด้อจ้า โชคดีค่ะพ่อหมานอ๋อ พ่อเราบอกเอิญมาพี่ไปหาพ่อแล้วค่ะเราก็ไปตามคำเรียกร้องพ่อสวัสดีค่ะไม่คือได้ถือ แก้หนาวจากที บอกค่ะขอบคุณหลายๆพ่อใส่งัวพ่อ
นี่ครับมันนี่
เนี่ย
พี่ตัวงามๆพี่
อ๋อตัวนี้ก้อนกระไดเอาตัวนี้จักบาทค่ะ
28,000
เปิดไว้25
โอ้25งัวผูเนาะพ่อ
ฮะ
งัวผู
งัวเถือกงัวเถือก
กับงัวผู
งัวเถือก
งัวผูลูกยังค่ะนี่เนื้อหนังก็ดีเลย
จะขายยังบ่าววันนี้
ขาย 20,000
เปิดไว้ 25ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกโอ้
แม่น
2,000ได้บ่ครับ
พอได้ก็แล้วแต่สิมา
เป็น
2,000ได้บ่ครับ
ต่อรอง
<laughs> พอแล้วว่าคันอยากได้เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้อยู่ลูกยังพ่อนี่
ดีดี
สีดีหนังดีโครงสร้างได้
พอมีตำนี้
บ่มีตำหนิอ๋อ25ต่อรองได้นะนี่ สูงสูงค่ะสูงประมาณ155บวกอยู่ค่ะได้อยู่บ่ได้บ่พอ150บวกเนาะ
ได้ก็
150บวกอยู่ดอกเนาะสูงนี่
โอ้ยแม่นได้ครับ
เนื้อหนังหนาๆนะคะต่อรองได้อีกพอเอามาจากโตมือนี่
เอามา13ตัว
ขายหมดแล้ว
ขายนั่งอยู่ตัวเดียวนี่แหละ
ป๊าด13
13
13เหลือตัวเดียวแสดงว่าเสานี้ขายไปเลยเรา12ตัว
ลูกไฟซื้อเลยมาได้ถือก็เลยขายถือก็เลยขายได้
จ้ะ โอ้ซื้อถือก็เลยขายถือ
แต่ว่าตัวนี้ซื้อมาแพงมันก็เลยขายมาทันได้
แสดง โอ้ <laughs> ตัวนี้บัตรสีอยากแพงกว่าหมูแม่นบ่พ่อ
กับบ่แพงนี่แหละ
ก็เลยขายไปทันได้เหลืออยู่ตัวเดียว
เหลืออยู่ตัวเดียว
โอ้ คุณ
พอแรกโทรศัพท์เลยงวดตัวแรกโทรศัพท์
โอ้ยหนีแน่หาเลย
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
เบอร์โทร 064
064จ้า
903
903
3009
3009พ่อยังจ้า
ครับผม พ่อชาญ
พ่อยังคะ พ่อชันว่าอยู่ไสพ่อ
อยู่อำเภอจตุ
อ๋ออยู่จตุ อันร้อยเอ็ดเฮานี่เนาะ
แม่นเลย
ส่งจากกิโลพอ
ออกจากนี้ไปประมาณ15 กิโล
อ๋อขันออกจากตลาดบ้านหันนี่ส่ง15 กิโลนะคะพ่อแสดงว่ามื้อนี้งัวขายดีคนมาซื้อหลายบ่คนหลายบ่มื้อนี้
ก็พ่อได้ขายอยู่กันเฮาบ่ซื้อมาแต่บ้านแพง
โอ้มันก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เฮาว่าไปเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ถือแพงก็ได้ขายได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับราคา
แม่น
ตลาดขยับไปพอช่วงนี้
พ่อละพ่อละ
ก็กำลังพ่อกระเตียงขึ้นแน่
เราบ่หลายดิเราบ่หลายดิ
คะ
กำลังกระเตียงขึ้นจัก
โอ้แสดงว่ากำลังกระเตียงขึ้นจักน้อยแล้วแสดงว่าเกษตรกรเฮากะพอมีหวังแล้วตอนนี้
ก็คือสิคันเขาเจ้าผู้ใดก็บอกว่าร้อยเขาเจ้าเรียกตั้งมันจะเขาเจ้าเรียกตั้งกันแล้วแต่ของเพิ่นดอก เขาเจ้าว่าวางกัน
โอ้ผู้ใดก็เว้าว่าหลังเลือกตั้งกะถาเบิ่งเขาก็เว้าไปตามเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่ากับจังขันมือนี้เอามา12ขายเหลือตัวเดียวก็แสดงว่าโอเคอยู่นะพ่อเนาะ ไปพ่อไปพ่อมาอยู่เนาะ
สำหรับมื้อนี้
ค่ะขอบคุณค่ะ พ่อเซ็ตตัวใดอีก ตัวนี้คืองาม ตัวนี้คืองามค่ะ โอ้เดี๋ยวหนูยางไงสัน ไปขอบคุณหลายๆแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปยางไปเบิ้งเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามื้อนี้เฮามาสายค่ะมาสายตลาดก็เลยตลาดเลยสิไหว้แล้วล่ะค่ะหนูกะสิ ทายให้เบิ้ง พ่อ เลือกตรงงามๆให้เบิ้งละกันนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวหนูสิหางัวสายหูให้พี่นะร่งกัน โอ้เถิกหน่อยตัวนี้ งัวภายนอกค่ะนี่
ของไผผู้ว่าหูจัก
โอ้พ่อบอกว่าหูจักนี่ค่ะพ่อสายหูอยู่ค่ะตะวัน แต่ว่าบ่มีเจ้าของนะคะ โครงสร้างดีโครงสร้างงามอยู่ค่ะตัวนี้แต่ว่าบ่มีเจ้าของ พี่ณรงค์ค่ะหนูหาให้แล้วแต่มันไม่มีเจ้าของ เพราะว่าหนูมาสายเด้อมื้อนี้ ต้องขออภัย FC น้ำเนี่ยค่ะเพราะว่า มาสายก็เลย ตลาดอยากสิไหว้แล้วค่ะ ของผู้ใดเนาะค่ะนี่ นี่กับบ่ฮู้ค่ะเจ้าของค่ะส่วนไหล คืองัวกระทิงเนาะ
ใส่งานดี
คืองัวกระทิงนี่หนูว่านี่ เพิ่นบ่มีเจ้าของเด้อ สาวบ้านขาม Channel ค่ะ ค่ะฝากในเด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณล่วงหน้าเลย
ถามมาอยู่สารคาม
โอ้ยสวัสดีค่ะพ่อเบิ้ม
ครับเป็นยังไงดีครับ
ค่ะ บ้านขามร้อยเอ็ดจ้ะ
เป็นสาวสารคาม
มาเป็นสาวสารคามโอ้เป็นสาวทุ่งมองค่ะ <laughs> พ่อเปิดไปเท่าไดนี่พ่อ
จะอยู่บ้านเดียว
พ่อเปิดไปเท่าไหร่ค่ะ
เนี่ย เปิดไว้39,000ครับ
โอ้ แม่สาว
สาวพ่อผสม
โอ้สาวพร้อมสม39นะนี่
สูง140บวก
โอ้สูง140บวกโบดอยู่นะคะ
เมื่อนี้ขึ้นจำได้เมื่อ
คะ
นี้ขึ้นแห้งๆพอผสมได้เลย
โอ้มือนี้ติดสัตว์เดี๋ยวหนูเบิ่งว่าอาการว่าพร้อมผสมติดสัตว์นะคะ
ครับ
โอ้เบิ่งพ่วงหางเด้อค่ะจดแข้งขาใหญ่39นะคะงัวพอเบิ่มนะนี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกมื้อนี้พอมาจากโต
มื่อนี้มาสองตัวกับแม่ดำแม่ดำครับได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
โอ้ โอ้แม่ดำนั่นบ่
ครับ
โอ้แม่เดียวมันเลยทับได้แล้วเดี๋ยวนี้สาวพร้อมสมงวดติดสัตว์แล้วนะคะพร้อมผสมเอาไปนี่ผสมได้เลยพอแล้วว่ามื้อนี้ ติดสัตว์แห้งขึ้นแห้งว่าสันว่า
พร้อมครับเดี๋ยวครับ
140บวกนะคะหนางามๆค่ะสีดีสีใดเนาะพอเนาะ
ครับผมสีเข้มปอดครับ
สีเข้มปอดแล้วก็
แต่ว่ามีนมติงจะได้หน่อยหนึ่ง
โอ้เนี่ยพอแล้วแสดงความอันนี้สปิริตออกมาว่ามีนมติงติงอีหลีค่ะติงน้อยเดียว
ครับผม บอกเลยครับตรงนี้มีมองเดียวนะครับ
มีตำหนิหมองเดียว39ต่อรองได้อีกนะพอเนาะ
ครับผมลดได้นิดหน่อยครับ
ลดได้นิดหน่อยพอเบิ่มแล้ววะ
ส่งได้ครับ
หนังหนาได้อยู่นะพอสีก็ได้หนังหนาได้มีติงมีตำหนิอยู่หมองเดียว
เกี่ยวหัวตะล้นหัวตะได้2
น้อยๆอ๋อหัวตะได้2
ปีได้ครับ
ปีบ่งวดตัวนี้
ปั้นหัวตะล้นเหลี่ยมเดียวครับ
ค่ะ
กำลังเป็นสัตว์แห้งๆอยู่
โอ้ค่ะ พอแล้วตัวนี้เด้
ตัวนั้นอันทับไปเดือนหนึงแล้วครับ
ทับได้เดือนนี้เปิดไว้เท่าใดนี่
ทับช็อกโกแลตครับ ตัวนี้เปิดได้32,000ครับ
โอ้
ต่อรอง
อันนี้ทับแล้วทับช็อกโกแลตไปนะคะ
ครับได้เดือนหนึงแล้ว
ได้เดือนหนึ่งแล้วใบหลอดมีเนาะพ่อ
นี่ครับ
โอ้นี่ค่ะอันนี้32ต่อรองใดนะคะ
พันที่เข่าสองรอบ
ออกลูกกระทบ
แมนครับ
พันสิเขา200สูงประมาณ130
137ไปหา140อยู่
อ๋อ137บวกนะคะ
ถึงไงพี่อยู่ครับแม่มันไง
โอ้มันก็สิสูงไปเรื่อยๆนั่นบ่
แล้วนี่ก็เกือบ104แล้วดิ เพราะ
ค่ะ
สันหลังมันเพียงหัวไหล่เขาหรอไหม
อ๋อค่ะ
เห็นไหม เพียง
เวลาเขาวัดงัวเขาจะวัดหมองนี้เนาะค่ะนี่วัดท้ายหมองนี้
เขาวัดท้ายครับควายเขาวัดทางหน้าแม่น
ควายคือวัดทางนาตรงนี้นะคะ
ครับวัดขาหน้าครับแต่ว่าพวกมันงัววัดขาหลังครับ
ค่ะ อ๋อควายวัดขาหนางัววัดขาหลังนะคะ
ครับผม
ค่ะพ่อฝากเบอร์โทรนะจ้า
082
082ค่ะ
141
141ค่ะ
7151
7151ค่ะพ่อเบิ่มสารคามนะคะ
ครับผม ครับ
อยู่หลังเรือนจำนี่ด้วยนะคะค่ะ
แมนครับหลังเรือนจำ
ค่ะนี่แหละค่ะโดนๆสิเดทายงัวพอเราได้บ่ค่อยเห็นกันเนี่ยมาอยู่แต่บ่ค่อยเห็นกัน
ไปบ่ค่อยท่วมกันปานใด
ไปบ่ค่อยท่องกันบันไดมื้อนี้งัวหลายบ่พอหนูมาสายไหม
มื้อนี้ก็หลายอยู่เด้อครับ
งัวหลาย อัน
แต่ว่าก็ขายยากก็ไปขายค่าหน่อยๆ
มื้อนี้ ฝนมันตกน้ำล่ะเนาะค่ะเนาะฝนมันตกแล้วก็คนก็เลยนี่
แม่นครับ ครับ
แต่หนูก็ยังมาสายเนาะฝนตก
แม่นเบิ่งแม่เหย้าอันคือ
เงาแม่นค่ะงัวตัวนี้ช่วงได้เงาได้
คนมาต่อหลายแล้วล่ะ คนต่อหลายแล้วมันหังบ่ทันมีกำไรจักบาทอยู่
<laughs> ราคาบ่ทันได้
ครับ
ฮอดหม่องสิอันนี้เนาะค่ะก็เลยบ่ทันได้ปล่อยแต่คนก็มักหลายอยู่
300 500ก็ขายเด้มันบ่ทันได้บ่ทันได้อันทุนหนึงนะบ่ทันมีกำไรออกไง
อ๋อ
ค่าใช้จ่ายมันก็หลายซุมื้อนี่
ว่าทัน ค่ะบ่ทันได้มีกำไรก็เลยทันได้ปล่อยไปนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อเบิ่มได้นะคะงัวพร้อมผสมแล้วก็ช่วงดีหนังหนาได้มีตำหนิหม่องเดียวคือนมติงนะคะ
เตียงน้อยนี่เอาเดียวครับบอกตำนี้
ค่ะนมติง พอเราบอกตำหนิไว้เลยว่าคันสิซื้อคันผู้ใดรับได้หมองนี้ได้กะโทรมาต่อรองได้นะพอเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูสิไปเบิ่งงวดตัวนี้กัน งวดตัวนี้นะคะ หาเจ้าของบ่ทันพอนะคะ เจ้าของบ่ทันพอแต่ว่างามแห้งค่ะ คุณนะคะหนังหนาโค้งสร้างได้ผู้ใดอยากได้เป็นพอพันธุ์นี่ได้เลยหนาหมูตูอยู่ แต่ว่าเจ้าของบ่มีค่ะบ่หาเจ้าของบ่พอ มีคนมาเบิ่งอยู่ งามอีหลี พอเบิ่มแล้วยางไปทางเอาไปต่อค่ะ ไปต่อ สำหรับมื้อนี้ก็สิ เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะ เพราะว่า ตลาดก็ว่ายแล้วนะคะก็ได้มาเห็นราคาได้มาเห็นบรรยากาศหลังฝนตกเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเป็นจังไดตลาดงัวเพิ่นเป็นจังไดก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ
ตัวอยู่นี่